สวัสดีค่ะทุกคนอีฟเองนะคะวันนี้ค่ะอีฟมีผลิตภัณฑ์งานผิวตัวนึงนะคะจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะซึ่งผลิตภัณฑ์งานผิวตัวนี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่อีฟลองใช้เองแล้วชอบมากๆเลยนะคะนั่นก็คือตัวนี้เลย siska นะคะตัวนี้ค่ะเป็น CC Cushion นะคะก็คือเขาจะเป็น CC ครีมที่อยู่ในรูปแบบของ cushion นะคะเป็นตลับ cushion แบบนี้นะแต่ว่าข้างในเนี่ยเขาจะเป็น CC ครีมนะคะไม่ใช่ BB นะ CC ครีมเนี่ยเขาก็จะมีความบางเบานะคะแล้วก็ให้ความเป็นธรรมชาติแล้วก็เนียนกลืนไปกับผิวมากกว่า BB ครีมนั่นเองอีฟชอบอะไรที่มันอยู่ใน cushion อยู่แล้วอ่ะมันมือไม่เลอะนะคะแล้วมันก็มีพัฟมาให้นะคะแล้วก็ พัฟที่กดลงไปบนผิวเนี่ยมันจะให้ลุคที่ดูบางเบาเป็นธรรมชาติเนียนแล้วก็เป็นผิวของเรานะคะโดยที่เราไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเยอะเลยนะคะก็แค่ตลับเดียวนะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าเนาะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นยังไงค่ะ CC Cushion ของ siska ตัวนี้นะคะเขามีด้วยกัน2สีค่ะสีแรกนะคะอันนี้คือสี Miracle Light ค่ะสี Miracle Light เนี่ยจะเหมาะกับคนที่มีผิวขาวนะคะขาวเหลืองขาวชมพูอีว่าใช้ได้หมดเลยนะคะขอให้แบบขาวนิดนึงนะ ส่วนอีกสีหนึ่งนะคะอันนี้ก็จะเป็นสี Natural Light ค่ะ Natural Light เนี่ยก็จะเป็นสีผิวที่ออกเป็นโทนธรรมชาติหน่อยนะคะจะไม่ได้ขาวมากแล้วก็จะไม่ได้เข้มมากนะคะอันนี้คนผิวสองสีอีบ้าก็สามารถใช้ได้นะ เพราะว่าเวลาที่เราลงไปบนผิวแล้วเนี่ยมันจะเนียนแล้วก็กลืนไปกับผิวเลยนะคะไม่ต้องกลัวว่าหน้าจะหลอกจะลอยนะ โอเคเดี๋ยวอีจะทาบนผิวให้ดูเลยดีกว่านะคะว่ามันเป็นยังไงจะได้ไม่เสียเวลาเนาะสีที่ใช้นะคะจะเป็นสี Miracle Light ค่ะซึ่งจะเป็นสีที่ออกขาวหน่อยนะคะวิธีการใช้นะคะก็เหมือน cushion ทั่วไปเลยค่ะตลับของเขานะคะเขาก็เปิดออกมานะเขาก็จะมีพัฟมาให้นะคะ นี่แล้วก็ตรงนี้ค่ะเขาก็จะเป็นเนื้อ cushion อยู่ด้านในนะคะเวลาใช้ค่ะก็เอาพัฟนะคะกดลงไป แล้วเขาก็จะมีเนื้อซีซีอยู่ในนี้นะคะพอกดลงไปปุ๊บแล้วก็จะได้เนื้อผลิตภัณฑ์ออกมาจากนั้นนะคะเราก็สามารถกดลงไปบนผิวหน้าของเราได้เลยในตลับเขามีกระจกมาให้ด้วยนะคะดีตรงนี้ เนื้อซีซีของเขานะคะมัน บางเบานะแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นนะคะคือหน้าจะฉ่ำๆนะแต่ว่าไม่ได้ทำให้หน้ามันนะคะคือจะดูว่าผิวดูเงานะดูสุขภาพดีอารมณ์แบบได้ผิวสาวเกาหลีอะไรเงี้ยดูแบบว่าเฮ้ยผิวดีดีอะแต่ว่าไม่ได้ดูหนาหรือว่าแบบโหโบ๊ะมาหนาจังอะไรเงี้ยนะคะเขาจะปรับผิวให้เรียบเนียนนะแล้วก็สีผิวเนี่ยมันจะดูสม่ำเสมอขึ้นนะคะถึงแม้ว่าเนื้อเขาจะค่อนข้างบางเบานะคะแต่ว่ามันสามารถกดทับได้คือสามารถบิวได้ว่าตรงไหนที่เราต้องการปกปิดเพิ่มเติมนะคะแล้วก็กดทับลงไปได้นะค่อยๆกดอย่างอีฟเนี่ยก็ต้องเน้นใต้ตาใช่ไหมคะ อีฟก็กดทับใต้ตาลงไปคือแค่นี้เราก็ไม่ต้องใช้คอนซีลเลอร์เลยนะ โอเคฝั่งนี้ลงแล้วเห็นไหมคะว่าแบบเฮ้ยผิวดูเงานะแล้วก็ดูเนียนมากๆเลยนะคะใต้ตรงใต้ตาอะไรเนี่ยไปหมดเลยนะแบบปกปิดได้ดีจริงๆอะ่ะก็รอยแดงข้างจมูกรอยสิวอะไรตรงนี้ตรงหน้าผากอะไรก็เก็บเรียบหมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะตอนนี้ก็ทาแล้วนะคะทั้งสองข้างโดยที่ยังไม่ได้ลงแป้งเลยนะคะสำหรับสาวๆคนไหนนะคะที่มีผิวแห้งเนี่ยอีฟแนะนำว่าลองไม่ต้องลงแป้งดูนะแล้วก็จะได้ลุคที่แบบว่าเฮ้ยหน้ามันดูฉ่ำดูวาวนะคะแล้วก็ดูเป็นผิวแบบดูสุขภาพดีแบบนี้นะจ๊ะแต่ว่าสาวๆคนไหนนะคะที่หน้ามันแบบอีฟนะอาจจะไม่รอดนะคะถ้าเราไม่ได้ลงแป้งนะก็ขอทาแป้งฝุ่นทับไปนิดนึงนะคะแต่ว่าอีฟชอบเนี่ยชอบ texture ชอบผิวบริเวณตรงนี้มากเลยมันดูเงาดูวาวอีฟก็จะทาแป้งฝุ่นนะคะไปบริเวณแค่ T-zone นะ ก็ขอลงใต้ตานิดนึง อันนี้ก็เป็นเทคนิคสำหรับหน้าฉ่ำวาวสำหรับคนผิวมันนะก็คือว่าจะลงแป้งแค่บริเวณ T-zone นะคะแค่ตรงนี้นะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็ลงนิดๆหน่อยๆพอเห็นไหมคะว่าผิวมันก็ยังเงาแล้วก็วาวอยู่นะ แล้วก็ไหนๆนะคะอีกก็มีสีเข้มอีกสีหนึ่งอยู่ในมือนะคะอีกก็จะเอาเจ้าสีเข้มอันนี้นะคะคือสี Natural Light อันนี้นะคะมาทำ shading นะคะบริเวณข้างแก้มนะคะมันก็จะดูว่าหน้าเรามีมิติขึ้นนะคะก็จะไม่ได้ขาวโพลนทั้งหน้าแบบนี้นะจ๊ะ นี่นะจริงๆแล้วสี Natural Light เนี่ยมันก็ไม่ได้เข้มกว่ากันเยอะเท่าไหร่นะแต่ก็ประมาณเฉดหนึ่งนะคะนี่เห็นไหมคะว่าหน้าข้างนี้ดูเล็กกว่าข้างนี้นะจะดูแบบดูลึกขึ้นดูมีมิติมากขึ้นนะคะ นี่ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการที่ใช้CC Magic Cushion นะคะจาก siska ในการลงงานผิวของอีฟในวันนี้นะคะโอเคก็ตัวนี้เนี่ยอีฟใช้แล้วชอบมากจริงๆนะคะคือมันได้ลุคเป็นงานผิวที่ดูเป็นผิวสวยดูฉ่ำนะคะแต่ว่าไม่มันค่ะแล้วก็เรื่องการควบคุมความมันเนี่ยอาจจะไม่ได้ควบคุมความมันแบบเป๊ะ หน้า matte สนิทอะไรคือมันไม่ใช่ลุคนั้นนะคะคือตัวนี้เนี่ยเขาเน้นให้ผิวดูฉ่ำวาว dewy แบบสาวเกาหลีนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องการควบคุมความมันเนี่ยอาจจะไม่ได้ 100% นะแต่ว่าก็ไม่ได้ทำให้เป็นคราบหรือว่าไหลเยิ้มระหว่างวันค่ะส่วนที่ชอบมากๆอีกอย่างหนึ่งของเจ้าตัว siska นี้นะคะก็คือว่าอีฟเนี่ยไม่ต้องใช้คอนซีลเลอร์เลยนะคะถึงแม้ว่าใต้ตาเมื่อกี้จะดูดำมากเลยแต่ว่าเนี่ยพออีฟกดทับใต้ตาย้ำๆไปสัก 2-3 รอบนะคะก็สามารถปกปิดได้นะจริงๆอีฟพูดไปหลายคนจะแบบโหทำไมเชียร์อวยเวอร์จังอะไรเงี้ยจริงๆแล้วไม่ได้อวยเวอร์นะก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะว่าทาออกมาแล้วมันได้แบบนี้จริงๆนะก็เลยเอามาบอกต่อกันนะคะเดี๋ยวคราวหน้าจะมีอะไรดีๆมารีวิวอีกก็อย่าลืมติดตามชมกันนะคะวันนี้ต้องไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย